เดือแบกมาก จะถึงแล้ว
ยามค่ำคืนที่แสนมืดมนกับแฟลตของเพื่อน
ซันดิกัดซันดิกัดเบาทุกคนค่ะ
เอาดาเอาอันนี้ออกก่อนดิ
มันเป็นไรเดี๋ยวไถหน้าให้ มีตั๋วรถไฟขุนตาลนะคะ
ครับ ไปรอบเช้านี้นะ
เปิดคลิปก่อน เปิดคลิปก่อน สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่สถานีรถไฟเชียงใหม่ค่ะกำลังจะไปดอยขุนตาลกัน สวยอะปิด Let's go. ดูความก่อน
เที่ยวเวลาหกนาฬิกาสามสิบนาทีออกจากสถานีเชียงใหม่ สถานีรถไฟเชียงใหม่ขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริ การ
You can put me on airplane mode. You still gotta think about me. Want someone to hold. You still gotta think about me. It can take you all night or the rest of your life. But until you change your mind, you can put me on airplane mode. You still gotta think about me. I never thought I'd feel like this.
วันนี้เราจะไปเรามากันเป็นกันไว้วันนี้เราจะไปเดินป่ากันไปเขาแล้วก็จะไปเล่นน้ำตกตก
ไอเราก็ผมปัดเป๋ซะด้วย ทีนี้สาวก็ว้าวุ่นเลย อาจจะดูกุยกุยสักนิด แต่ว่าสาวก็กรีดนะ
อืมเออโยโยไปเออไปโยโยเออเหวเหวเออยั่วยั่วฮึบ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 ดึงดึง
Gonna find a way to make you mine. You know you're on my mind almost all the time. Everything about you makes me feel right. Speak to me, I feel like giving it up on my knees. Sometimes it's never enough. Begging, please. Feel like I'm losing my touch. Can you hear me? Where did we both get so cold? Both get so cold, spending all their time alone and not together.
ถึงลำพูนแล้วค่ะทุกคน ถึงลำพูนแล้ว ไปกันต่อ
Where did all the passion go? The passion go? Moving like a rolling stone.
ถึงแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้ถึงสถานีขุนตาลแล้ว
ถึงแล้วครับผม ถึงแล้วถึงไหน yes
เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกับอุโมงค์แดงตรงนู้นกัน ทางขึ้นอุทยานอยู่ตรง นี้ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปที่ทำการอุทยาน
ตอนนี้เรากำลังจะเดินขึ้น ไปนะคะ <laughs> ขึ้นไปนะคะ เออ แล้วก็คือเพื่อนๆมาถ่ายงานส่งอาจารย์ เราก็จะคอยติดตาม
ถูกค่ะ
เป็นแรเป็นคนถ่ายเบื้องหลังให้แบบ
ไหวชิวๆแล้ว
คิดว่าตัวเองไหวไหมคะ
ไหว
คิดว่าตัวเองไหวไหมคะ
ไหวอยู่แล้วค่ะ แค่นี้จิ๊บจิ๊บ
พี่เอง
อ่าคิดว่าไหวไหวค่ะ เรามาหญิงแกล้ง คุณคิดว่าคุณไหวไหมคะ
ชิวค่ะ
ชิล ข้างหลังไหวไหมคะ เมื่อกี้ผมได้ยินว่าคุณบอกว่าชิลมาก
ชิวครับชิว
สบายครับ แต่ตอนนี้เรา ไป <laughs> เราไปได้ยังไม่ได้ครึ่งทางเลยนะครับ เรากำลังอยู่ใน จุดเริ่มต้น แล้วดู เลิศ อ่ะตัดแค่เท้า กล้องยังรอคุณอยู่นะคะ เก่งมาก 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 มาเลย มาเลย มาก Energy อย่าออม อย่าออม
วิ่งขึ้นแล้วปะ
ไปอีกสามเท่าที่เราเดินขึ้นมา
สามโลกว่า
ใช่
คุณพี่คะมึงอันนี้
แล้วต้องบอกก่อนว่าข้างบน ไม่มีไฟฟ้า คลื่นโทรศัพท์ไม่เสถียรแต่มีห้องน้ำให้ ห้องน้ำห้องอาบน้ำมีคนไปนอนแล้ว ขึ้นไปบ้างแล้ว
ตอนนี้นะครับ เราทุกคนน่าเครียดกันมาก จะนำตอนนี้หรือสบายข้างบน อีกสามโล อะไรครับ ขึ้นไหม โอเค เรียบร้อย ตกลงก็คือเราจะขึ้นไปทุกคนนะครับ
นี่คือแก๊งเดินป่า
ที่นอนอ่ะมันห้อยตรงเตงตรงเตงเนี่ย มันจะโยกมันเหวี่ยงกูอ่ะ
เราจะเข้า อุโมงค์เพื่อที่จะไปถนนข้างบน มีอีกไหมอะ
ไหนขอความช่วยเหลือหน่อยดิ
แก้ปัญหาของแบบเอากระเป๋าให้มันรวมกัน นายกล้าหันหลังหน่อย
นี่ ช่วยได้ดีนะก็คือที่เขียน
เงาะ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 
ออมมาเร็ว
เฟิร์นอ้าปาก ไหน
ความเหนื่อยไม่ใช่ปัญหานะออม
ตึ๊ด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 อ่ะปางอ้าปาก อ้าปาก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แต่กระจม ทำไมนะ
มีผู้ใหญ่ใจดีช่วย ทำให้เราไปถึงที่พักเร็วมากขึ้นค่ะทุกคน
ดู
เพราะว่า พี่สาว
นี่พี่สาวเลย หน้าเด็กลงมาเลย
ยืมรถไปที่พักแล้วก็เดี๋ยวคนสุดท้ายเดี๋ยวพี่สาวจะไปส่งเอง
อืมโอ้ยไม่ได้ถ่ายหน้าพี่สาวให้ดู
เดี๋ยวตอน ตอนพี่สาวไปส่งให้ถ่าย
แล้วเรามาดูรถกันนะคะที่ รถที่เราจะใช้ในการ ขับขึ้นไป
เราจะไปก่อนไหม
นี่ค่ะ
อันนี้เอา เดือดแบกมาก
ความรู้สึกตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
มันพงกว่าเดิมปะพี่เขาบอกอีกสองโลครึ่ง
ฮะ
พี่เขาบอกอีกสองโลครึ่ง
ถึงจะถึงยอสอง
สองโลเลยเหรอ อ๋อไม่ก็สองโลคือว่าอันนี้สองร้อยอันนั้นเท่าไหร่
ยืนบนถนนคนสู้เพื่อฝันลำพัง
นี่ขึ้นเขานี่ก็ถึงละ เลยนี่เดียว
เดินแบบเมื่อกี้
ยังไง เดินแบบโยก
เดินแบบค่อยๆมา
จะถึงแล้ว สามสี่ แต่ดูทางขึ้นนะครับน้อง ท้อเลยปะ
พวกมึงจะท้อทำไมวะ
เนี่ย
มึงไม่เคยได้ยินเรื่องชาวบ้านบางระจันเหรอ
โอ้หน้าแดงจริง ฮึบ เขารีวิวแบบว่าเขาบอกว่าเหมาะสำหรับคนสมัยคนมือใหม่ใช่ไหม เรารีวิวแบบ ซื้อคาใจตาย ดูทางขึ้นนะครับน้องๆ
โอ้โห
โอ้ยแม่งโคตรเหนื่อยเลย อยู่กรุงเทพนั่งกินเหล้าอย่างเดียวก็ดีอยู่แล้ว ทำไมต้องมาตกระกำลำบาก โอ้โหมาด่าย่าทำไมเนี่ย
อึบ ฮึบ ชันไม่ชันดูเอาครับ น้อง น้องๆ จะ ถึง แล้ว ฮึบ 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 ถึงแล้ว ถึงแล้วดิ อีกนิดเดียวเฟิร์น ถึงแล้ว อาการมันเป็นยังไงคะ แต่ไกลกว่าเดิมนะ ฟาร์มอยู่ไหนอะ ถึงแล้วถึงแล้ว อยู่ไหน ออม ขึ้นมาได้ไง หญิงอ่ะ กันติงแล้วเรียบร้อย
เชื่อกูป้าว่าไม่มีสัญญาณ
เมื่อกี้นอนพักไปนิดนึงครับ ตอนนี้
ร้อนมากทุกคนย้อนแสง โคตรร้อนมาก แต่เข้าเต็นท์พอดีเลย
ใช่
เขาแล้วเขาบอกว่าน้ำเย็นมาก เย็นแบบถึงกระดูกอะ
เขาน่าจะดูดมาจากน้ำตก ได้ไหมนะ เจ๊
ทำไมไปยืนอยู่ตรงนั้นน่ะ
เหน็บกิน
ขยับค่ะ อันยอง มืดแล้ว แล้ววันนี้มื้อเย็นของเรา เข้ามา คือใช้แสงสว่างจาก
จากกูค่ะ
มากินกันในเต็นท์นะคะ เพราะว่าไม่มีที่ข้างนอกให้นั่ง
ยามค่ำคืนที่แสนมืดมนกับแฟลตของเพื่อน แล้วแม่
อ๋อไม่พูดถึงกู
อ๋อ
กาแฟของเพื่อน มึงได้ไหนกันสองคน
อร่อยไหมได้ อาหารที่ซื้อมาตั้งแต่เย็น แล้วแบกขึ้นมา
น้ำพัน
จากข้างล่างกี่แบกขึ้นมาสามกิโลป่ะ เออ ฟินจัดอะมึงแต่ว่า แต่เราลกมากเลยอะโอเคเนี่ย
เฮ้ยโดนอันนี้
อุ้ยลิขสิทธิ์ปะ
ลิขสิทธิ์มีปะ ไม่รู้เมื่อกี้ช่องอะไรไม่รู้ใครก็ไม่รู้ไม่เห็นว่า
โฆษณาเข้าได้นะคะ เพื่อนหนูรออยู่ค่ะ
โฆษณาอะไร
สปอนสปอนเซอร์เข้าได้นะคะ
ให้วันนี้ไปเอ็มวี ใช่เขา ได้ยินแบบบอกว่า งา เพื่อนๆเก็บเสร็จแล้ว เราไม่ได้เก็บ ไอ้ยังวันนี้ตอนเช้า เช้าไหมเนี่ยเช้า
เช้าไหม
เช้า ตอนนี้อุ้ยอุ้ยตัวอะไรเนี่ย เรากำลังจะ
ถือว่าเช้าไหม
ลงไปโอ้สิว
จะลงไปนะคะนี่คือสัมภาระที่เราต้องแบกลงไปฝนตกด้วย
แล้วดูของของเราครับ เยอะแค่ไหน คิดเอาเอง <laughs> เยอะแค่ไหน ไอ้กูเรียกว่าทุกคน ทุกคนหันหน้ามาดิ พวกเนี้ยมา เหมือนมาเข้าค่ายลูกเสือปะ รู้สึกว่าก็ลงง่ายอยู่นะ ตอนขึ้นก็ลำบากอะ ผมเป็นโรคขาสั่น ในเฟิร์ขาสั่นดิเฟิร์ ดึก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 ขาสั่นดิกัด ขาสั่นดิกัด ตอนนี้ ได้กิโลแล้วอะไม่ถึงโล กิน
อุบาท อันนี้เหรอ
ไกลหายไกล ไปเลยอะ
ยังไม่สามสิบห้าเลย มึงเลทสักนาทีเดียวก็ได้มั้ง
เป็นคนตรงเวลาเหรอ
ที่ไปเรียนนะ
ตรงสุดแต่ไม่ตื่นไง
สี่สิบอยู่ไหม หืม มาสามห้าแล้ว
โอ้
กดไม่ตื่น กดไม่ตื่น
ให้กูให้มึงตื่นกันให้มึงตื่น ไอเนี่ยลุกยัง
ฉันจะขึ้นเองดูไอ้ไม้นู่น
กะว่าจะถ่ายเก็บเป็นฟุตเทจซะหน่อยมีคนมาขาสั่นใส่กล้องเฉยเลย
ก็เต่าไง แค่ตัวจะถึงพื้นแล้วกลับมาถึงแล้วจ้า ถึงแล้วจ้า เออ เรามันนักมืออาชีพอยู่แล้ว เหรอ ถึง ติงดอย เตรียมพร้อมกับ เชียงใหม่กัน ถึงแล้วครับ นี่ สวัสดีค่ะบ๊ายบายกล้องหน่อยกลับเจอกันที่เชียงใหม่เจอกัน อี พี เจอกันต่อทริปต่อไปค่ะไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนอาจจะลงแบบคลิปละหนึ่งปีเพราะว่าเราไม่มีงบในการเที่ยวนะคะ
ไม่มีเวลาด้วย
ใช่ไม่มีเวลาเพราะว่าเราเป็นเด็กที่ตั้งใจ
ตั้งใจเรียน
เออนี่เออ
ล่าใบปริญญา
ล่าใบปริญญาให้ส่งให้แม่ให้แม่ได้ภูมิใจที่แม่ขายควายเอามาเลี้ยงเราเอามาส่งเราเรียนหนังสือ ถึงแม้ว่าที่แม่ส่งอยู่ก็คือควายเหมือนกัน <laughs> บ๊ายบายครับปิ้ว
แสงสวยมาก
สวัสดีทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ๊ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เรากำลังจะไปไหนกันครับ
แม่โจ้แม่โจ้ฮะ
เฟิร์น
เป็นการขับแก๊ปที่เหงาที่สุดแล้ว จะทำให้มันเหมือนกันหนึ่งสองสาม